การใช้ดินลูกรังในการเสริมโคกทุเรียน ตามที่สวนของเราได้ดำเนินการมาหลายปี พบว่าการใช้ดินลูกรังมาเสริมโคกทุเรียนนั้น มีความเหมาะสมอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าดินลูกรังนั้นมีลักษณะเป็นก้อนกลม สามารถที่จะถ่ายเทอากาศได้ดี รวมทั้งมีความสะดวกในการที่รากทุเรียนเขาจะชอนชัยไปได้ดี ในขณะเดียวกันในช่วงฤดูแล้งนะครับ ดินลูกรังนี่ก็จะอุ้มน้ำได้ค่อนข้างที่จะดี สังเกตได้จากการที่เราขุดตรงโคกดินลูกรังนี่ ในช่วงฤดูแล้งเมษายนนี่ปรากฏว่า ลึกลงไปนั้นดินลูกรังนั้นก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่พอเหมาะ
ถ่ายเอาต้นทุเรียน
อันนี้ชี้ให้เห็นถึงจุดเด่นของดินลูกรังในการนำมายกโคกทุเรียนจะเห็นว่าด้านหลังของเรานั้น
ต้นทุเรียนต้น
ยกโคกด้วยดินลูกรังทั้งหมดนะครับ
ถ่ายให้เขา
ในการปลูกทุเรียนครั้งใหม่
เห็นหลายๆมุม
สำหรับโคกนี้ก็เช่นกันนะครับ เราทำเป็นโคกปลูกต้นทุเรียนไว้ แต่ว่าโคก มันใหญ่เราก็เลยทำการ ขุดไปใส่ที่อื่นบ้าง อันนี้คือต้นทุเรียนที่ปลูกได้ประมาณ 4 เดือนแล้วนะครับ หมอนทอง